สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเอิญในช่องชาวเปรูพาดูรถ Channel นะคะ จะพามาชมนะคะ Civic เอฟ เค คันนี้นะคะ สวยๆ ห่างหน้าหายตาไปนานนะคะ วันนี้เอารถสวยๆ มาให้ชมมาให้ดูกันอีกแล้ว ที่อื่นนะคะ บอกเลยหายากมากนะคะ Civic เอฟ เค ตัวนี้ แต่ที่ร้านเอิญนะคะ มีหลายคันมากๆเลยนะคะ เลยจะมาแนะนำเป็นคันนี้เลยใครนะคะ ที่ใจรัก เอฟ เค นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย Turbo RS ตัวท็อปสุดนะคะทุกคน ปี สองพันสิบเก้าจดสองพันยี่สิบ เลยนะคะ ดูสีกระจังหน้านะคะ สีดำแบบนี้เลยสวยๆเลยนะทุกคน มาพร้อม อาร์ เอส หล่อๆนะคะ จากโรงงานนะคะ โอ้โหทุกคนดูดิ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะคันนี้เรียวๆ สวยๆ clean ๆนะคะ สีโดยรวมสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเป็นล้อแม็กอลอยนะคะ จากเดิมโรงงานของ Honda แล้วนะคะทุกคน ยางเอิญเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นยางปีปัจจุบันให้เลยนะคะอ่ะมาดูรอบคันกันค่ะทุกคน สีเขาสวยงามนะ ที่จับ keyless แบบนี้เลยนะคะ พี่จ๋าไปเปิดเข้าไปแล้วค่ะโอ้โหดูดิ บอกเลยสวย clean นะคะคันนี้ออปชั่นเขาจัดเต็มนะคะ นี่ระบบ push start นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ทุกคนมีหน้าจอให้นะคะ คันนี้เบรกมือไฟฟ้านะคะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะบอกนะว่าลำโพงเขาคือสุดมากทุกคน เปิดเชื่อมปุ๊บเหมือนขับแบบขับยานนะทุกคนเสียงเพลงนุ่มละมุนหูมากเลยนะ คือแบบเปิดนิดเดียวก็คือเสียงดังกระหึ่มนะคะ ทุกคน คันนี้นะออปชั่นจัดเต็มกันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเอิญพาดูด้านหลังของเขานะคะ นี่ด้านหลังของเขาก็เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยทุกคนไม่แคบนะก็คือกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะโอ้โหสวยงามสวยงามน่าใช้นะคะเนี้ยใครได้ไปก็คือคุ้มค่ามาก มีพันสามร้อยคันในประเทศไทย แต่ว่าอยู่กับเอิญเนี่ยประมาณ สิบ กว่าคันได้แล้วนะคะ ใครมีเป็นเจ้าของบอกเลยมีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะอ่ะคันนี้นะคะท้ายสวยๆโอ้โหดูดิด้วยความที่เขาเป็นแบบ Civic เอฟ เค ทุกคนเขาก็จะเปิดท้ายกว้างๆแบบนี้ได้เลยนะ มีที่กั้นสัมภาระให้แบบนี้นะคะ สามารถเอาออกอย่างนี้ได้นะคะ ทุกคนนี่อุปกรณ์ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบครบครันๆแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะ ปรับเบาะพับเบาะเรียบได้เลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้โอ้โหบอกเลยได้เซ็นเซอร์ถอย สอง จุด มีท่อคู่แบบหล่อๆแต่งให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ สเกิร์ตรอบคัน กล้องถอยมีให้นี่ห้องเครื่องของ Civic เอฟ เค คันนี้โอ้โหดูดิโครงสร้าง body ได้เดิมสนิททั้งคันเลยนะ คันนี้นะลูกค้าเก่าเขาไม่เคยขัดแกะแงะงัดเลยนะทุกคน เนี่ยมาพร้อมแบบสภาพรถแบบป้ายแดงอะทุกคนดูดิหูยได้ไปก็คือคุ้มพี่ คันนี้ไม่ต้องแต่งไม่ต้องเติมนะ ใครชอบความเดิมความดีความสวยแบบนี้นะคะพี่ ราคาเอิญขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะทุกคน ออกรถกับเอิญคันนี้เหรอ ใช้เงินเป็นแสนหรือเปล่า โอ้โหไม่นะพี่พี่คันนี้นะคะ ใช้เงินเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท ก็เป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้แล้วนะคะ มีรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปนะคะหูยออกคนเดียวได้เลยจบๆ ไม่ต้องค้ำเลยนะคะพี่จ๋า ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเอิญแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ให้นะคะ รีบๆเลยนะทุกคน คันนี้ช้าหมดอดแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องชาวเปรูพาดูรถ Channel ด้วยนะ บ๊ายบาย